ทำไมการให้อภัยตัวเองถึงสำคัญที่สุดคะ ครั้งหนึ่งเคยโทษตัวเองในอดีตซ้ำๆ ซ้ำไปซ้ำมาจนมันกัดกินความรู้สึก จนมันกัดกินความสุขของเราในชีวิตไป จนมาวันหนึ่งเราก็ได้พบกับการให้อภัยตัวเอง คุณเชื่อไหมว่าในอดีต พวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่เคยทำเรื่องผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ไงคะ มันไม่มีใครดีเสมอไป ทุกคนจะต้องมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้น อยู่ที่ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นเรื่องผิดพลาดแบบไหน แต่มันไม่ควรกลายเป็นโซ่ตรวนหัวใจของเราในตอนนี้ค่ะ การให้อภัยตัวเองคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้กับตัวเองได้ค่ะ เพราะเมื่อใดที่เราให้อภัยตัวเองได้แล้วนั้น เราจะสามารถให้อภัยผู้อื่นได้เช่นกันค่ะ
อดีตมีไว้ให้เรียนรู้ไม่ให้เราจมอยู่ในนั้น
ทำไมการให้อภัยตัวเองถึงสำคัญที่สุดคะ ครั้งหนึ่งเคยโทษตัวเองในอดีตซ้ำๆ ซ้ำไปซ้ำมาจนมันกัดกินความรู้สึก จนมันกัดกินความสุขของเราในชีวิตไป จนมาวันหนึ่งเราก็ได้พบกับการให้อภัยตัวเอง คุณเชื่อไหมว่าในอดีต พวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่เคยทำเรื่องผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ไงคะ มันไม่มีใครดีเสมอไป ทุกคนจะต้องมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้น อยู่ที่ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นเรื่องผิดพลาดแบบไหน แต่มันไม่ควรกลายเป็นโซ่ตรวนหัวใจของเราในตอนนี้ค่ะ การให้อภัยตัวเองคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้กับตัวเองได้ค่ะ เพราะเมื่อใดที่เราให้อภัยตัวเองได้แล้วนั้น เราจะสามารถให้อภัยผู้อื่นได้เช่นกันค่ะ
อดีตมีไว้ให้เรียนรู้ไม่ให้เราจมอยู่ในนั้น
ทำไมการให้อภัยตัวเองถึงสำคัญที่สุดคะ ครั้งหนึ่งเคยโทษตัวเองในอดีตซ้ำๆ ซ้ำไปซ้ำมาจนมันกัดกินความรู้สึก จนมันกัดกินความสุขของเราในชีวิตไป จนมาวันหนึ่งเราก็ได้พบกับการให้อภัยตัวเอง คุณเชื่อไหมว่าในอดีต พวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่เคยทำเรื่องผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ไงคะ มันไม่มีใครดีเสมอไป ทุกคนจะต้องมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้น อยู่ที่ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นเรื่องผิดพลาดแบบไหน แต่มันไม่ควรกลายเป็นโซ่ตรวนหัวใจของเราในตอนนี้ค่ะ การให้อภัยตัวเองคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้กับตัวเองได้ค่ะ เพราะเมื่อใดที่เราให้อภัยตัวเองได้แล้วนั้น เราจะสามารถให้อภัยผู้อื่นได้เช่นกันค่ะ
อดีตมีไว้ให้เรียนรู้ไม่ให้เราจมอยู่ในนั้น
ทำไมการให้อภัยตัวเองถึงสำคัญที่สุดคะ ครั้งหนึ่งเคยโทษตัวเองในอดีตซ้ำๆ ซ้ำไปซ้ำมาจนมันกัดกินความรู้สึก จนมันกัดกินความสุขของเราในชีวิตไป จนมาวันหนึ่งเราก็ได้พบกับการให้อภัยตัวเอง คุณเชื่อไหมว่าในอดีต พวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่เคยทำเรื่องผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ไงคะ มันไม่มีใครดีเสมอไป ทุกคนจะต้องมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้น อยู่ที่ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นเรื่อง